ต้องแยกแยะความลำบากให้คุณผู้ชมเปรียบเทียบแล้วล่ะค่ะว่าภาระใครหนักอึ้งกว่ากันระหว่างพี่นกฉัตรชัยที่เรื่องนี้ภาษีดีเป็นถึงผู้จัดแต่ต้องนั่งหลังขดหลังแข็งให้ช่างแต่งหน้าระบายขอบตาดำปีในขณะที่เพื่อนซีพี่ออฟพงษ์พัฒน์ไม่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องเยอะแค่ keep look เซอร์เป็นจ่าสมิงผู้ช่วยพระเอกแต่ก็ต้องหอบหิ้วทั้งปืนทั้งระเบิดพรุงพรังขนาดยังไม่ได้ปะทะกันจริงจังคลื่นความมันก็ตีเข็มสั่นระรัวเพราะตัวละครร่วมเฟรมแต่ละคน acting ระดับเทพเฝ้ากองเหนือเมฆสองจนดึกดื่นยิ่งได้เห็นเด่นชัดว่าใครจะอ่วมเมื่อหนุ่มหมากต้องรับมือจอมขมังเวทเพียงลำพังในขณะที่ผู้ช่วยคนสำคัญยังไม่ถึงคิวปรากฏตัวอ้าวอ่วมแทนพี่ๆเอ้ยอ่วมเพื่อคุณผู้ชมหมากทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้พี่อ๊อฟมาช่วยหมากครับ มีพี่อ๊อฟมาช่วยหมากด้วยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปถ่ายอีกที่หนึ่งไปเจาะอีกที่หนึ่งได้ครับ เพราะว่าเออ
พี่ออฟไม่ให้คิว
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
<laughs> เรา เราทำอีกที่หนึ่งไว้แล้วเพื่อที่จะรอพี่อ๊อฟแล้วก็ไปสวมอีกทีหนึ่งก็วันนี้มามามาเอา ตีสุวัชระตีสุวัชระแต่ว่ามาในคาบของขมังเวทใส่หน้ากากไม่รู้จะทำอะไรให้มันสนุกสนุกก็เลย
ใส่หน้ากาก
วันนี้ก็เลยใส่เลแบน นิดหนึ่ง
อ๋อมีก้าน
วันนี้ก็เลยใส่เรแบน
เราก็เป็นหน้าที่หนึ่งที่เราต้องรักษาศาสตราวุธนั้น ให้อยู่ในที่ที่มันเหมาะสม เราก็พยายามไปแย่งมาคืน แต่ว่า ผล มันจะเป็นยังไงและความซับซ้อนของเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไง อันเนี้ยเล่าไม่ได้ต้องติดตามเองนะครับ เหนือเมฆจอมขมังเวทครับ